สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะ มาสอน การ สร้างแผนที่นะคะ Cartopy สร้างแผนที่ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ จะสอนเกี่ยวกับการพลอตแผนที่ สร้างแผนที่สถานีตรวจวัด เรดาร์หรือดาวเทียม เพื่อใช้ใน งานบรรยากาศนะคะ เราก็ทำการ import library ขึ้นมาเลยนะคะ Import matplotlib นะคะ ใส่ inline เข้าไปนะคะ Py Feature นะคะ Feed นะคะ แล้วก็ Shift Enter ดูนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมา fix นะคะ ก็ Figure นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราจะ เป็นการกำหนดไซส์ของมันนะคะ ก็จะเขียนคำสั่งว่า fix size เราจะเอา ประมาณ 10 8นะคะ เอ็ดออกมานะคะ support 1 1 1 นะคะ 1 3 ตัวนี้ก็หมายความว่าเป็น 1 แถว 1 หลัก แล้วก็ 1 ภาพนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ projection นะคะ ในส่วนของ projection เนี่ยนะคะ ก็จะแสดงเส้นโค้งแผนที่นะคะ Plate Carry นะคะ ตัวนี้จะช่วยพอตช่วงแบบหน้าแผนที่ กำหนดแผนที่ขึ้นมานะคะ ให้ลอง Shift Enter นะคะ เห็นไหมคะว่าเราจะได้กรอบมันขึ้นมานะคะ เราลองใส่เพิ่ม ตัวนี้เราจะเอาเป็นคำว่า land นะคะ ก็คือเป็นแผ่นดิน เป็นพื้นที่ เป็นหน้าแผนที่แบบที่เป็นช่วงแผ่นดินนะคะ ใส่ก็จะขึ้นหน้าแผนที่นี้มาเลยนะคะ แต่ที่เราต้องการก็คือช่วงแค่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หรือว่าเป็นช่วงประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงนะคะ เราก็จะกำหนดให้มันละเอียดขึ้นใส่เซตค่ะในส่วนของตรงนี้เราจะใส่เป็น latitude กับ longitude นะคะ 2 ตัวหน้านะคะจะเป็น longitude นะคะ อยู่ในช่วง 80 กับ 125 นะคะ ส่วน 2 ตัวหลังนะคะจะเป็น latitude นะคะ อยู่ในช่วงเส้นศูนย์สูตรกับช่วง 25 นะคะ จะเห็นได้ว่าจะขึ้นแผนที่ประเทศไทยขึ้นมานะคะ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงในบางส่วนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลองเพิ่มพื้นที่ทะเลดูนะคะ แล้วก็ใส่คำสั่งเหมือนเดิมเลยค่ะ feature ใส่คำว่า Ocean เข้าไปนะคะ ก็อย่าลืมฟิกมันออกมาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ผลลัพธ์ก็คือจะมีพื้นที่สีฟ้าเพิ่มขึ้นก็คือเป็นพื้นที่ทะเลนะคะ เราเปรียบเทียบจากภาพแรกนะคะ จะเป็นพื้นที่โล่งๆ มีแค่แผ่นดิน แล้วพอเราเพิ่มคำว่า Ocean เข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นพื้นที่ทะเลนะคะ เราลองเพิ่มพื้นที่ชายฝั่งดูนะคะ ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แยกระหว่างภาคพื้นดินแล้วก็ภาคทะเลนะคะ เราก็จะใส่เป็นคำว่า coastline นะคะ ลืมฟิกนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นเส้นขอบสีดำขึ้นมานะคะ เพื่อแยกให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำให้มันละเอียดมากกว่านี้ก็คือ เราจะเพิ่มขอบเขตประเทศเข้าไปนะคะ เหมือนเดิมเลย ตรงนี้เราจะใส่เป็น border นะคะ แล้วก็ line style แล้วก็จะใส่โคลอนตรงกลางนะคะ แล้วก็ฟิกด้วยนะคะ แล้วก็จะแยกเป็นขอบเขตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อยู่ช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเพิ่มทะเลสาบแล้วก็แม่น้ำที่แบบสำคัญสำคัญดูนะคะ แล้วก็ใส่อัลฟาเข้าไปนะคะ 0.5 นะคะ มันก็จะเป็นคำสั่งคำว่า river นะคะ ก็ฟิกออกมานะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีเส้นสีฟ้าอันเล็กๆนะคะ เพิ่มขึ้นมาก็จะคือเป็นแม่น้ำแล้วก็พวกทะเลสาบที่สำคัญสำคัญนะคะ ค่ะในส่วนต่อไปนะคะ เราก็จะทำเป็นเส้นกริดนะคะ มีเป็นตารางช่องเพื่อแบ่งเส้นให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวแปรนะคะ แต่ในส่วนนี้ขอไปก๊อปโค้ดที่เคยลองเขียนไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเพิ่มอีกส่วนหนึ่งก็คือคำสั่งคำว่า grid line นะคะ อย่าลืมฟิกนะคะก็จะขึ้นขอบเขตจังหวัดที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ ในส่วนของประเทศไทยแล้วก็ใกล้ๆเคียงนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นก็คือเป็นเส้นกริดนะคะ ที่ก็จะเป็นแบ่งเป็นช่องๆอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราได้ตำแหน่งเสร็จแล้ว เราก็มาลอง มาร์กดาวจุดไว้นะคะว่าเราต้องการตำแหน่งไหนนะคะ แต่ตอนนี้จะยกตัวอย่างแค่กรุงเทพกับพิษณุโลกนะคะพิมพ์เลยนะคะคำว่า transform ไปนะคะ ใส่ mark ไปนะคะ ตัว R นี่ก็แทนเป็นสีนะคะ ตัว R ก็คือ red นะคะ อีกอันนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 9 ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น 16 กับ 8 แล้วก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัว B นะคะ ก็จะแทน blue นะคะ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ฟิกออกมาเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะก็จะมีดาวสีแดงเป็นจุดกรุงเทพนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินอยู่ตรงบริเวณจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ